ถ้าเกิดให้เปรียบตัวเองแล้วถ้าเทียบกับขนม
เป็นขนมนะขนม
แม่ด้วยนะแม่ด้วยพี่ริวด้วยให้คิดขนมด้วยให้เปรียบคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนเอาเด็กๆก่อนโอเคโอเค
ถ้าเป็นของกินได้ไหมคะ
เอาได้แล้วแต่เลยลูก <laughs> แสดงว่าก้าวเนี่ยชอบกินว่าลูกอ่ะ ก้าวชอบกินแน่ๆเลยอ่ะก้าวเปรียบเป็นอะไร
ถ้าตัวหนูเองนะคะหนูอยากเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
โอ้ยแค่พูดปวดแก้มแล้วลูก
อยากเคี้ยวเลย
เข็ดฟันแล้ว
ทำไมลูกทำไมอ่ะ
คือหนูชอบกินมะม่วงมากค่ะแบบเปรี้ยวๆชอบของเปรี้ยวมากแล้วก็หนูรู้สึกว่า
ชอบกินมะม่วงเบาไหม
ชอบมากค่ะใช่แล้วแบบ มะม่วงก็จะเปรี้ยวใช่ไหมคะตัดกับน้ำปลาหวานตัดเลี่ยนกันก็จะมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
กับคอนเซ็ปต์ชื่อวงเลย
ใช่
มาถึงแล้วลูก
หนูเปรียบตัวเองเป็นพุดดิ้งค่ะ มันเด้งเด้ง
ชอบความดึงดึง
ใช่ค่ะพอมันดึงดึงค่ะก็เลยเหมือนแบบดื้อๆอยู่ไม่ค่อยนิ่งค่ะ
นี่คือวันนี้นั่งนิ่งสุดแล้วใช่ไหมลูก จริงๆแบบ alert กว่านี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
พุดดิ้งอ่ะถ้าวางไว้เฉยมันจะนิ่งมากแต่ถ้าไปแตะแล้วมันก็จะดิ้ง
ดุงดิ้ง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  อายี่หวาแล้วลูก
ยี่หวา
หนูเป็นซาลาเปาไส้ลาวาค่ะ
ทำไมอะลูก
เพราะว่าภายนอกมันอาจจะเป็นแค่แบบซาลาเปาเฉยๆใช่ไหมคะข้างในเป็นลาวา
คุณโจ๊กค่ะที่ฉันไม่เป็นหวานในตัวลูกคุณเลย
ข้างหลังแล้วลูกเอมี่
อิมเปรียบตัวเองเป็นขนมไดฟูกุสตรอเบอรี่ไส้ชาเขียวค่ะ
ทำไมอะลูก
ด้วยความที่ไดฟูกุดูข้างนอกมันจะเป็นแบบนิ่มๆใช่จะเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ
ข้างในเป็นสตรอเบอรี่อะ
ใช่ข้างในกัดไปแล้วก็จะแบบมีหลายรสชาติมีหลาย texture
ลูกไม่น่าพูดเลยพูดแล้วอยากกินเลย
อ่ะแล้วหนูละจ๊ะ
ของนิดเป็นนมสดปั่นโอริโอค่ะ
อุ้ยทำไมอะลูก
จริงๆอาจจะดูแบบมีความหวานของนมอย่างเดียวแต่ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะมีความกรุบกรอบของโอริโอด้วย
นี่
พี่ผู้
ของหนูก่อนเนาะของกินเล่นหนูเอาเป็นข้าวหมาก นิสัยหนูไง มัน
เดี๋ยวถามน้องๆดิรู้จัก
รู้จักไหมลูก
เฮ้ย
ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักเหรอลูก
คุณแม่ชอบ
คุณแม่ชอบเอาละสิ
ใช่ผู้ใหญ่จะชอบลูกเพราะเวลากินแล้วมันจะอื่นๆนิดนึง
อ่ะแล้วแม่ล่ะ
ไม่ยกเว้นเฉาก๊วยนะแม่อย่าบอกนะแม่คิดเฉาก๊วยเอาไว้ไม่เอา
ถังแตก
ทำไมอ่ะ
เอ้าข้างนอกดูเรียบๆแต่ข้างในมีทั้งมะพร้าวงาดำแล้วก็น้ำตาล
พี่เร็วอ่ะ
หนมไหว้พระจันทร์
เราอ่ะไม่พ้นวัดเราสักทีเลยอ่ะโอ้โหเราวนเวียนอยู่ที่ในวัดเราอ่ะ
ก็รู้จักแต่ขนมไหว้เจ้า ไหว้พระจันทร์